ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอับดุล spinclub ไว้ด้วยละกันนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Lucky Neko นะครับ ก็ดูนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับอับดุลอีกเช่นเคยครับ เฮ้ย scatter มา 3 ตัวเองนะ ไปครับ เราจะไม่ ขี้เกียจกดครับ เป็นคนที่ขี้เกียจกดว้าวว้าวอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย นี่มันดอกแรกนะเว้ย นี่มันช็อตแรกนะจ๊ะ มากันแล้วเหรอ มากันแล้วเหรอ ช็อตแรกนั่นนี่ อ้าว ช็อตแรกนั่นเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ไอ้ยา ไหลหรือเปล่า มาอีกเลย หรือเปล่า อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Lucky Neko โอ้ยเฮ้ย หมุนแค่4หมุนเองนะโว้ย มาขนาดนี้เลยเหรอ ใครอยากได้นะ ลิงก์ด้านล่างนะ ใครอยากได้อะ เข้าไปได้เลย go ฮะ นี่มันหมุนละ200เลยนะ อย่าดูถูกนะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอยู่ดีๆอ่ะอยู่ดีๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจเว้ย ตกใจเว้ย ไปดิ อ้าว เข้าสโลแกนหรือเปล่าเนี่ย คูณจังตังไม่จ่ายเนี่ย เข้าสโลแกนหรือเปล่า อย่านะ อย่าเข้านะ สโลแกนนั้นนะ มาหน่อย มาหน่อย ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ขออีก ขออีก ขออีกหน่อย ซูชิ ลูก โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย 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 ไอ้ยา ไอ้จ้า ไอ้จ้า ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้ อับดุลก็ยังไม่ค่อย ถูกใจอะไรประมาณแบบนี้ พูดผิด พูดติดติดขัดขัดแล้วบัดนี้ โอ้โห คนดูเลยจะงง มาอีกแล้วครับท่าน มาอีกแล้วครับท่าน lucky neko ครับท่าน ไปชมกันครับท่าน จะออกลูกเดิมหรือเปล่า จะออกสูตรที่แล้วหรือเปล่า อ้าว คูณ4ยังไง ไม่ละ ชิยา รอบนี้คูณน้อยนะแต่จ่ายเยอะ รอบนี้คูณน้อยแต่จ่ายเยอะ แต่เกมยังไม่จบอ่ะ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะจ๊ะ อีก4หมุนจ้ะ ไปจ้ะ ดูกัน หมดหรือยัง นี่แหละชอบ นี่แหละ นี่แหละ ดอกโตโต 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 หมุนสุดท้าย โอ้โห ถ้าซื้อนี่ขาดทุนเลยนะเนี่ย ถ้าซื้อนี่ขาดทุนเลยนะ ก็ใครอยากได้แบบนี้ก็เข้าไปดูได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สำหรับใครที่ชอบนะ ช็อตนี้ เปรี้ยง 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 เปรี้ยงเลย โอ้โห กำไรมหาศาลจ้า ก็วันนี้ก็คงจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไม่ไหวแล้วจ้า ได้เยอะเกิน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย